นี่ค่ะ วันนี้พี่ปูไปยามาหาพี่เอที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ไหนๆน้องปูมาหาพี่เอแล้วพี่เอดูแลน้องปูมาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ถ้าพี่เออยากดูแลใครพี่เอใส่ทุกอย่างไว้ในกล่องนี้หมดทุกอย่างแล้ว
โอ้เลิศมากป๊อปเอามาให้ลองตอน fashion week หนูก็ดื่มทุกวันเลย อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยมาก
ดื่มง่ายมาก ชงง่าย
เนี่ยทำจากปลาน้ำจืดด้วยน้องปูถ้าใครที่แพ้อาหารทะเลอ่ะคือแบบกินได้เลยอย่างเดียค่ะ
โอ้ดีมาก โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
และพี่เอใส่ทุกอย่างเลยน้องปูเห็นไหมใส่ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแบบว่าให้กระดูกแข็งแรง ให้เส้นผมแข็งแรง ให้ฟันแข็งแรงอย่างเนี้ยค่ะ
ดีค่ะ
ใส่อยู่ในนี้หมดเลยค่ะน้องปูค่ะ ก็เหมือนกับที่พี่เอดูแลน้องปูเห็นไหมอะไรดีๆ เราก็ใส่ให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดูแลทุกคนทางบ้าน
ใช่ค่ะ
เราก็จะใส่ไว้ในกล่องนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใครอยากสวยนะคะแนะนำค่ะ A Secret
ใช่ ผิวดีค่ะผิวสว่างขึ้นค่ะน้องปูค่ะผิวส
ผิวดีอ่ะ ขายาวด้วยค่ะ
ขายาวขายาวที่ใช้แอปนะคะ ยืด เนี่ยน้องปูต้องกินนะคะข้าวคอร์สแต่งงานเพราะวันแต่งจะได้แบบว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ โกล
ไขข้อแบบแข็งแรงแล้วก็เออโกหมายถึงว่าเราต้องต้อนรับแขกทั้งงานนะเราต้องเดินเมื่อยแน่เลยอ่ะน้องปูอย่าคิดเยอะสิคะ
ใช่ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ แบบว่าตามไม่ทัน
เพราะมันมีตัวบำรุงไขข้อบำรุงกระดูกกระเดี่ยวด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันมีตัวที่ยืดเทโลเมียร์ด้วยน้องปูมันมาจากเปลือกสนจากนิวซีแลนด์เขาบอกว่าเวลาคนเราอายุเยอะเทโลเมียร์มันจะสั้นลง
อืม ดีมากเลยค่ะ
แต่เปลือกสนจากนิวซีแลนด์สารสกัดจากเปลือกสนนิวซีแลนด์เนี่ยที่พี่เอใส่ไว้ในเอซิเครตอ่ะมันจะทำให้เทโลเมียร์เรายาวขึ้นทำให้เราดูแบบอ่อนวัยเหมือนกับที่น้องปูบอกว่าทำไมพี่เอไม่แก่ขึ้นเลย
อืม โอ้ เลิ ศ ใช่
ดูเหมือนเดิมดูสวยกว่าเดิมเปล่าคะ
สวยมาก จริงสวยกว่าเดิมมาก จริงดิอะ
ตอนไปกับปูไปรยาอ้วนๆดำๆใช่บอกคะสมัยนั้นนึกว่า
ไม่
นึกว่าเสียดำ
เจอครั้งแรก
ต้องเล่าตอนเจอครั้งแรกสิเวลา
เจอครั้งแรกที่โพเลียม
เจอครั้งแรก เอโบเรียตกใจวิ่งหนี
ตกใจกำลังลองรองเท้าอยู่
เออ นึกว่าเออ
แม่หนูอยู่ไหนหันไปออกไปก็ไม่รู้จะอ่านใครอ่ะ
แม่หนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหนคะพี่อยากคุยกับแม่หนูค่ะ น้องปูนึกว่าโจรใต้ปล้นปูเสียแล้ว ไม่ใช่ค่ะผู้จัดการดาดาเอศุภชัยค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ ขาวสวยแล้วค่ะ สูตรดีอยู่ในกล่องนี้นะคะ ผิวดี ไม่ใช่ขาวสวยผิวดี อยู่ในกล่องนี้นะคะ
พี่เอขายกล่องเท่าไหร่คะ
แปดร้อยเก้าสิบค่ะน้องปูขา
แปดร้อยเก้าสิบค่ะราคาดีด้วยค่ะ
ราคาดีคือแพงหรือไม่แพงคะ
ใช่ แล้วไม่ไม่แพงค่ะก็ครบทุกอย่างก็ดูสิคะดู
ไม่แพงมันใส่ของใส่ครบทุกอย่างใช่
จริง
ครบทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
จริง
เนี่ยค่ะฝากด้วยนะคะน้องปูขาเราสมควรทำอะไรขายกันเองได้นะเพราะเราตลก
จริงตลกอืม
สวยมักนกตลกมักได้อย่างเงี้ยเพราะเราตลกเราเลยได้
ใช่ โอ๊ย